สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาดูใบช้ำฉาของป้าเกิดนะคะนี่นะคะ หมักแล้วนะคะดูคุยข้างล่างให้ดูเลยเนี่ยนะคะ หมักแล้วนี่นะคะ ไปถึง พี่ๆทั้งท่านใช้ได้เลยนะคะอันนี้เป็นใบคัดเรียบร้อยแล้วนะคะ โลละยี่สิบบาทค่ะ ค่าส่งอยู่ที่ห้ากิโลห้ากิโลนะคะแม่แม่ สามสิบบาท ก็รวมทั้งหมดคือร้อยสามสิบบาทต่อห้ากิโลนะคะแม่แม่จ๋าถ้าอยากได้แม่แม่โทรนะโทรเบอร์นี้จ้ะ นี่นะคะโทรได้ทั้งเบอร์ป้าแมวและเบอร์ป้าเกิดอยู่ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ อ่าขอเป็นการโอนนะคะแม่แม่ขอเป็นการโอนเนาะช่วยป้าเกิดหน่อยนะคะ ป้าเกิดเขาจะเอา ตังค์นี่นะที่แม่แม่โอนมานี่นะจ้ะมาซื้ออาหารให้น้องหมากินนะคะเป็นน้องหมาจรจัดเนาะซึ่งเอามาเลี้ยงถามว่าทำไมเลี้ยงเยอะแยะก็ไม่มีคนจะเลี้ยงเขานะคะเราก็สงสารเขาเนาะนี่นะคะยังอยู่นี่อีกนะคะเนี่ย คือ ทั้งหมดมีเยอะค่ะเยอะมากมากเลยนะคะมีทั้งทั้งน้องหมาแล้วก็ น้องแมวนะคะที่น่าสงสารเนาะบางคนเขาเอามาทิ้งตรงบ่อขยะนะคะ ป้าแมวไปเห็นก็สงสารก็เอามาฝากป้าเกิด ให้เลี้ยงป้าก็รับเลี้ยงไว้ซึ่งว่าคนเราอ่ะ นะอันนี้อันนี้มาใหม่นะคะแม่แม่กับลูกนะคะเพิ่งมาใหม่เนาะ แม่กับลูกที่น่าสงสารป้าเกิดก็เอามานะคะนี่นะน่าสงสารมากๆมีสี่ตัวถึงแม้จะลูกหน้าตาไม่สวยหน้าตาขี้เหร่ก็เอามารับเลี้ยงหมดนะคะซึ่งว่าอยากให้เขามีข้าวกินเพื่อนๆแม่ๆช่วยซื้อหน่อยนะคะช่วยซื้อใบช้ำฉาหน่อยจ้ะ ข้าววันหนึ่งอ่ะเป็นกระมังกระมังแบบนี้นะคะเต็มๆเลยนะมันมีอีกหลายตัวนะคะอันนี้คือนี่นะคะคือเกียมเกียมไว้ให้เขากิน นะคะเต็มกระมังแบบนี้เลยนะคะเราให้เขากินให้อิ่มเนาะวันนี้ป้าแมวก็มา ช่วยเหลือป้าเกิดซึ่ง อ่าขายใบช้ำฉาก็ขอความเมตตาจากแม่ๆและพี่ๆทุกท่านนะคะ ช่วยกันซื้อใบช้ำฉาหน่อยนะคะขายใบช้ำฉาช่วยน้องหมาน้องแมวให้มีข้าวกินนะคะพี่ๆจ๋า ย้ำเบอร์นี้เนาะ นี่นะคะย้ำเบอร์นี้ ชาติก็ยังไปตีมิ้มนะคะนี่มิ้มเป็นน้ำมิ้มแท้นะคะแม่ๆน้ำมิ้มแท้นะ น้ำมิ้มแท้เลยนะคะไม่ไม่ได้มีใส่น้ำตาลไม่ได้มีสารปรุงแต่งแบบ ที่เขาขายทั่วไปนะคะนี่คือไปหามาจาก ธรรมชาติแล้วไปหามาจากมือลุงชาติเองเลยนะคะขายให้ขวดละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่แม่ ขายให้ขวดละสามร้อยห้าสิบบาทมีแค่สองขวดเองค่ะหามาได้แค่สองขวดนะคะปีหนึ่งเนี่ยบางท่านเขาถ้าเขาหาเก่งๆจะได้หลายขวดนะอันนี้ลุงชาติหามาได้แค่สองขวดนะคะอยากได้ตังค์นี่แหละค่ะมาช่วยเป็นค่าอาหารน้องๆนะคะแม่แม่จ๋าถ้าสนใจโทร add ไลน์หาป้าแมวได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า